ทุกคนมันแบบบิดเร็วแบบเร็วได้เลยนะทุกคนมัน speed ได้แบบดีมากเลยนะทุกคน ราคาไม่เกิน 500 บาทครับผม เดี๋ยวราคาไปบอกกันท้ายคลิปครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องปลาวาฬ Go to play กันอีกเช่นเคยนะครับผมเย้ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับช่วงรีวิว ซึ่งช่วงรีวิวเนี่ยก็ได้ทำไปนานมากแล้วนะครับผมคลิปล่าสุดน่าจะเป็นรีวิวหูฟังไหมทุกคนใช่ไหม ซึ่งวันนี้นะครับผมปกคลิปก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าผมจะมารีวิวเทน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 นี่ครับผม รูบิกของ Mr.M นะครับผมนี่เป็นรูบิกที่มีแม่เหล็กนะครับผมนี่มีแม่เหล็กด้วยนะครับผมสำหรับรูบิกอันนี้นะผมซึ่งรูบิกอันนี้เนี่ยคือมันจะแบบว่าค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่ามีแม่เหล็กนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเริ่มต้นการเล่นรูบิกนะครับผมให้ซื้อรุ่นที่มีแม่เหล็กนะครับผมเพราะอันนี้ราคาไม่เกิน 500 บาทครับผมเดี๋ยวราคาไปบอกกันท้ายคลิปครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับรูบิกอันนี้นะผมโอเคเปิดเลยเปิด เปิดแล้วจะเปิดแล้วโอ้เปิดมาแล้วครับผมนี่โอ้โหรูบิกมาแล้วผมนี่ โอ้โหแล้วก็มี เขาเรียกว่าคู่มือการเล่นนะครับผมคิดว่านะน่าจะใช่คู่มือการเล่นไหมน่าจะใช่แหละเนี่ยผมโอ้โห ภาษาจีน <laughs> โอเคครับผมไม่เป็นไรฮะสำหรับคู่มือการเล่นก็เดี๋ยวถามสิริแล้วกันฮะ <laughs> ภาษาจีนโอเคผมนี่ครับผมตัวรูบิกข้างในนะผมก็เป็นประมาณนี้นะผมนี่เราเอาลงมาเลยกว่า ว้าวออกมาแล้ว เนี่ยผมตัวรูบิกออกมาแล้วครับผมนี่โอ้โห โอ้โหโห first impression first impression คือดีมาก first impression ดีมากเลยทุกคนดูดิ first impression ดิโอ้โหคือมันแบบ คือมันลื่นนะทุกคนดีมากเลยอะลื่นแบบลื่นเลยอะทุกคนดูดิเห็นไหม มันลื่นแบบลื่นเลยทุกคนดูดิเห็นไหมมันลื่นแบบลื่นมากเลยทุกคนเห็นไหม มันแบบ ลื่นจริงลื่นจังอันนี้ผมซื้อมาเป็นขอบดำ Black Edge นะครับผมอันนี้นี่ ก็อันนี้นะผมก็น่าจะคล้ายๆกับแกน 12ไหมหรือแกน XS อะน่าจะประมาณนั้นไหมทุกคนเพราะว่าแกน XS ก็มีแม่เหล็กนะทุกคนผมจำได้ใช่ไหม แกน XS คืออันนี้ฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอันนี้นะครับผมแกน XS คืออันนี้นะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้คืออันนี้มันเป็น Mr.M นะครับผมซึ่งแกน XS เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับแกน XS นี่น่าจะพันอัพนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่อันนี้นะครับผมราคาไม่ถึง500นะครับผมโอเคก็การบิดนี่คือดีเลยนะผมสำหรับ Mr.M นะสำหรับรูบิกราคานี้นะผมคิดว่าได้ระดับนี้ก็โอเคแล้วนะทุกคนเพราะว่าดูดิเห็นไหมทุกคนมันบิดแบบดีมากเลยทุกคนดูดิเห็นนะ เห็นไหมทุกคนเนี่ยมันบิดแบบดีสุดๆเลยทุกคน มันบิดดีมากเลยนะสำหรับอันนี้นะครับผมนี่ อันนี้นะผมสั่งผ่าน Lazada มานะผมราคาก็คือ300นั่นเองนะครับผม อันนี้คือ300กว่าบาทนะผมก็ค่อนข้างถูกเลยนะสำหรับราคานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีนะผมสำหรับรูบิกอันนี้นะเพราะว่าราคา300เนี่ยแล้วมันแบบลื่นอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันก็โอเคนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันลื่นแบบลื่นเลยนะ มันลื่นแบบลื่นเลยโอ้โหมันลื่นแบบลื่นสุดๆอะทุกคนดูดิเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง speed ให้ดู ทุกคนดูดิ speed แล้วมันไม่หลุดมือนะทุกคนแต่ถ้าเป็นอันเก่าของผมมันหลุดมือไปแล้วนะสำหรับอันนี้คือดู speed แล้วมันไม่หลุดมือทุกคนดูดิ speed แล้วมันไม่หลุดมือเลยทุกคนเห็นไหม เห็นปะทุกคนดูดิคือมันไม่หลุดมือนะทุกคนผมก็คิดว่ามันโอเคเลยนะนี่เห็นปะ ก็สำหรับรูบิก Mr.M นะผมก็คือมีแม่เหล็กนั่นเองนะครับผมซึ่งมีความลื่นนะผมซึ่งดีกว่ารูบิกทั่วไปแน่ๆนะครับผมก็คือความลื่นของมันเนี่ยคือแบบดีมากเลยนะผมเนี่ยสำหรับความลื่นของมันคือแบบ มันลื่นมากเลยทุกคนเห็นนะโอ้โหคือแบบมันลื่นแบบสุดๆเลยทุกคนเห็นนะมันลื่นแบบค่อนข้างจะลื่นมากๆนะผมสำหรับอันนี้ดูดิทุกคนดูนะเดี๋ยวผมเนี่ยเขี่ยให้ดูเนี่ยดูดิ มันลื่นแบบลื่นมากๆเลยทุกคนเนี่ยผมเขี่ยแค่นิดเดียวเองนะเนี่ย มันลื่นแบบลื่นมากเลยทุกคนนี่นะเนี่ยเขี่ยนะเดี๋ยวเขี่ยเห็นนะ เขี่ยแค่นิดเดียวมันก็ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูดิ เขี่ยแค่นิดเดียวเองครับมันไปแล้วนะทุกคนดูดิเห็นนะ เนี่ยทุกคนดูดิมันไปแล้วครับแค่นิดเดียวเองคือไปแบบเนี่ยมันไม่ได้ออกอะไรเยอะอะไรขนาดนั้นเลยทุกคนเดี๋ยวมันแค่นี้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  เนี่ยเล่นมือเดียวก็เหมาะนะสำหรับรูบิกอันนี้นะผมเนี่ยเดี๋ยวดู เดี๋ยวผมพังเลยแล้วกันรูบิกอันนี้ก็คือ จะแก้ให้มันแบบว่าเละเลยนี่ ผมจะแก้ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับรูบิกกันที่แบบว่ามันมีแม่เหล็กแล้วแก้นะผมโอเคก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมพังเสร็จแล้วกัน โอเคครับผม ตอนนี้ก็พังเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ได้มาลักษณะประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม 3 2 1 ไปผม จับรูบิกแล้วครับผม จังหวะนี้คือเริ่มนับเวลาแล้วนะผม โอเค จังหวะนี้คือ โอ้โห มาแล้วครับ ยังไงครับ รูบิกคือมันดีมากเลยนะผมสำหรับที่ผมคิดไว้นะ คือมันดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะ ผมคิดว่าราคาถูกเนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอมันมาถึงนี่คือโอ้โหดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับทุกคน เกินคาดนะทุกคนอันนี้ ผมคาดไม่ถึงเลยนะผมเข็มขัดสั้นนะ เดี๋ยวเล่นมุกอะไรตอนนี้เนี่ยโอเคผมนี่เห็นนะทุกคนมันแบบบิดเร็วแบบเร็วได้เลยนะทุกคนมัน speed ได้แบบดีมากเลยนะทุกคนคือมันดีสุดๆเลยทุกคนผมคิดว่ามันโอเคเลย สำหรับการเล่นรูบิกที่แบบว่า speed ดีขนาดนี้ทุกคนมันไม่ค่อยมีนะสำหรับราคาถูกและ speed ดีก็นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอราคาถูกและ speed ดีมาเลยนะผมเนี่ยโหคือมันเป็นอะไรที่แบบดีแบบดีมากเลยนะทุกคนเนี่ยมันดีแบบดีสุดๆเลยทุกคนเนี่ยอ่ะเสร็จแล้วให้ทุกคนเห็นปะแป๊บเดียวเองครับทุกคนมันเสร็จแบบเร็วมากเพราะว่ามันมีแม่เหล็กดูดนั่นแบบนี้เองนะเนี่ยมันมีแม่เหล็กดูดแบบนี้นะผมก็คือค่อนข้างดีเลยผมรู้สึกว่าแม่เหล็กมันดูดแรงด้วยนะสำหรับรูบิก Mr.M นะครับผมก็คือดูดิแม่เหล็กมันดูดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมบิดแค่นี้อ่ะบิดแค่นี้ ทุกคนดูดิแม่เหล็กมันดูดนะ แม่เหล็กมันดูดเป็นไอ้นี่เลยเนี่ยโอ้โหคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่าไอ้นี่มากเลยทุกคนดูดิเห็นไหม เดี๋ยวผมบิดอย่างนี้ดูนี่ ดูดิ มันไปแล้วทุกคนเห็นไหมมันแล้วก็มันจะไม่เกิด lock up นะผม lock up นะครับผมก็คือการติดขัดนั่นเองนะครับผมก็คือสมมุติว่าผมบิดมาแบบนี้นะแล้วก็ผมคิดว่าเอ้ยมันไม่ต้องบิดแบบนี้สิมันต้องบิดลงอะไรอย่างนี้นะผมก็บิดลงได้เลยนะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะที่มันแบบว่าถ้ามันแบบมาอย่างนี้แล้วนะผมมันจะบิดลงไม่ได้นะมันจะแบบว่าติด lock up นะแบบนี้คือมันไปไม่ได้เลยนะผมมันจะแบบติดเลยนะแต่อันนี้คือมันไปได้นะทุกคนแบบนี้เห็นปะทุกคนเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งปึ๊บเดี๋ยวผมประมาณนี้นะแล้วผมบิดลงเห็นนะ มันไปได้เลยนะทุกคนเนี่ยสำหรับอันนี้แล้วกันนี่เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นอันนี้3 2 1บิดลงปึ๊บบิดลงเห็นไหมมันไปได้นะทุกคนเห็นไหม มันไปได้เลยนะทุกคนสำหรับอันนี้คือมันแบบดีมากเลยนะทุกคนมันก็เลยแบบว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะ โอเคนะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มเล่นรูบิกนะผมแนะนำเป็น Mr.M อันนี้นะครับผมก็คือมันค่อนข้างที่จะดูดแรงนะแล้วก็มี2สีให้เลือกนะครับผมมีสีพาสเทลกับ Black Edge นะครับผมก็คือสั่งใน Lazada มานะครับผมสำหรับอันนี้ตอนนี้ก็คือสีพาสเทลหมดนะครับผมโอเคก็ตอนนี้คือแบบว่าโอ้โหมันแรงมากเลยนะผมสำหรับอันนี้คือมันแบบ มันบิดได้ดีเลยทุกคนนี่โอ้โห เนี่ยบิด speed แล้วทุกคนบิด speed เลยบิด speed บิด speed บิด speed speed มันเล่น speed ได้ดีนะผมสำหรับอันนี้น่าจะเป็น main cube ได้เลยนะ main cube นะผมก็คือรูบิกหลักในการเล่นนะครับผมนั่นแหละคือ main cube นะทุกคน นี่เห็นนะทุกคนดูดิเห็นนะ มันแบบบิดดีอ่ะผมรู้สึกว่าไม่เคยเจออะไรที่มันบิดดีมาขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยเจอรูบิกที่บิดดีมาก่อนนะครับทุกคนแบบเนี้ยอ่ะ ดูดิทุกคนเห็นป่ะมันบิดแบบมันแบบคล่องมากเลยคล่องมันเข้ามือแบบสุดๆเลยทุกคนเนี่ยแบบ ทุกคนดูดิ คือมันแบบ เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดูนะนี่3 2 1นะมันบิดดีมากเลยทุกคนเนี่ยมันดูแบบ ทุกอย่างคือมันดีหมดเลยทุกคนดูดิเนี่ย แล้วคือการดูบิดตรงกลางเนี่ยบิดตรงกลางคือมันดีมากเลยการบิดตรงกลางคือมันแบบลื่นมากเลยครับผมสำหรับรุ่นอื่นนะถ้าบิดตรงกลางมันจะแบบติดติดขัดเพราะมันมี lock up แล้วทุกคนแต่ว่าอันนี้คือไม่ติดเลยนะผมมันบิดได้แบบสบายๆเลยครับผมแล้วก็เร็วด้วยนะครับอันนี้ก็คือสามารถเอาไปใช้ในการแข่งขันได้เลยนะผมสำหรับรูบิกอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างดีนะผมสำหรับรูบิกอันนี้เนี่ยเห็นไหม ดูดิ มันหมุนได้เร็วมากเลยทุกคน โอเค โอ้ดูดิ มันหมุนแบบ มันไม่ค่อยติด lock up อะทุกคน มันคือแบบต้องเคยชินกับมันหน่อยนะ มันก็จะไม่มี lock up เลยนะ lock up จะเกิดน้อยมากเลยนะผม เพราะว่าไม่ค่อยมี lock up นะสำหรับอันนี้ก็คือ lock up น้อยสุดๆไปเลยนะ ผมคิดว่ามันน้อยที่สุดของรูบิกทุกอันที่ผมมีแล้วนะ เพราะว่า lock up เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเยอะนะสำหรับรูบิกราคาถูกเนี่ย บางทีมันจะมีมุมของไอ้นี่ด้วยนะผมมันมีมุมของการบิด 45 องศาด้วยนะผมนี่เห็นไหมมันจะมีมุมตรงนี้นะผมเป็น corner cutter corner นะผมก็คือมุมบิดนั่นเองนะครับผมก็คือมันจะมีการบิดแบบง่ายขึ้นนะครับผมนี่มันจะบิดง่ายกว่าปกตินะทุกคนแบบนี้มันจะมี cutting corner ตรงนี้นะครับผมซึ่งเป็นมุมบิดในระยะ 45 องศานะผมอันนี้อ่ะโอเคใช่ครับ 45 องศาจริงด้วยครับผมนี่ 45 องศาครับนี่นะ บิดได้ดีเลยสำหรับอันนี้นะครับผมแนะนำนะผมใครที่อยากจะเริ่มเล่นรูบิกนะอย่างที่บอกไปนะผมว่าให้เริ่มซื้อจาก Mr.M นี้ก็ได้นะผมก็ลักษณะกล่องเป็นประมาณนี้นะครับผมซื้อมาในราคา 300 กว่าบาทนะผมส่วนโค้ดส่วนลดก็แล้วแต่ครับผมท่านผู้ชมก็ไปหาเอาเองนะครับผมซึ่งอันนี้คือทุกคนก็สามารถใช้อันนี้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าราคามันไม่ได้จับต้องไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมราคามันโอเคอยู่นะครับผมสำหรับอันนี้คือไม่แพงมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกเกินไปนะครับผมแต่ก็ถือว่าดีครับผมสำหรับราคา 300 กว่าบาทนี่ผมคิดว่ามันดีเลยผมชอบอันนี้นะครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปรีวิวอีกเนี่ยก็อย่าลืมกด คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ